ก็กราบสวัสดีทุกท่านครับอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ท่านประธานทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีรวมเลย <laughs> ครับก็มาจากการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง เรามีความแบบนี้ รากฐานของชุมชนครับคือกลุ่ม ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวในรายละเอียดเนาะวันนี้เราจะมานำเสนอนี่ครับเราจะทำไงให้ไปสู่ Net Zero Pathway เมื่อวานนี้ครับที่บ้านอันนี้ย้อนกลับมานิดหน่อยวันนี้มาสองหมวกหมวกหนึ่งของผมเป็นประธานการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เนาะอีกอันหนึ่งผมเป็นประธานชุมชนตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นหนึ่งชุมชนที่นำร่องเกี่ยวกับเรื่อง low carbon ด้วยนะครับก็เมื่อวานแผ่นดินไหว ที่บ้าน ที่อำเภอเสมิงซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นสิ่งนี้มาก่อน climate change ครับทำให้อะไรรู้ไหมครับทำให้อะโวคาโด ที่บ้าน ปีนี้จากปกติแล้วอ่ะหนึ่งต้นเนี่ยถ้าดีๆอ่ะต้นละ สองหมื่น ต่อปี ปีนี้ไม่มีผลผลิตเลย ลูกพลับที่อยู่บนดอยอายุขัยสั้นลง ครับนี่คือสิ่งที่กระทบกับชุมชน วันที่เกิด climate change คนที่กระทบเยอะที่สุดคือใครรู้ไหมครับคนที่รายได้น้อยที่สุด เขาจะถูกสิ่งนี้ ไม่มีการปราณีใดๆทั้งสิ้นจาก climate change เราเลยมาทำเรื่องนี้กันครับเข้าเรื่อง <laughs> เข้าเรื่องโอเคครับก็เราจะทำไงครับสู่ Net Zero เนาะของ ซี บี ดี เชียงใหม่ ก็แนะนำให้รู้จักกันก่อนครับ ซี บี ที เชียงใหม่คือการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่เราเป็นเครือข่ายนะครับเรามีสามสิบเก้าชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบเก้าชุมชนเลยเนาะแล้วก็ด้วยวิถีครับ เห็นคลื่นลูกแรกของทางทางพี่ฮูกเมื่อกี้โควิดใช่ไหมครับ มีหนึ่งหน่วยงานหนึ่งองค์กรของเรานี่แหละท่องเที่ยวโดยชุมชนนี่แหละที่เรายังไม่ตาย เพราะเราซึมอยู่กับชุมชนเราคือรากของชุมชนเชียงใหม่ถูกประกาศจากยูเนสโกใช่ไหมครับเมือง craft and folk art นั่นคือเรา สามสิบเก้าชุมชนนี้จะรวมทั้งแม่กำปองวัดศรีสุพรรณทุกๆมิตินะครับในในเรื่องของอัตลักษณ์ต่างๆในเชียงใหม่เนาะเราก็เลยจะขับเคลื่อนไปคอนเซปต์ความคิดของผมก่อนคอนเซปต์ของเราคือเราคือรากของของพื้นที่ในเชียงใหม่ ตอนนี้เราขับเคลื่อน low carbon กับสามหน่วยงานหลักในพื้นที่หนึ่งการศึกษา ตอนนี้เราตะลุยกับเดี๋ยวจะเจอท่านผอ.โรงเรียนบ่อแก้วต่อครับเราขยับไปกับผอ.โรงเรียนบ่อแก้วทำโรงเรียนคาร์บอนต่ำขยับไปกับทีมศาสนาที่เอาเติมองค์ความรู้พวกนี้ให้กับน้องๆหรือว่าศาสนาในชุมชน แล้วก็ทั้งหมดขับเคลื่อนผ่านการท่องเที่ยวโดยชุมชนทำให้เกิดสังคมกับเศรษฐกิจไปคู่กันแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดความยั่งยืนในชุมชนจนปลายทางเนาะแต่วันนี้ที่จะมาพูดขอพูดภาพใหญ่ในท่องเที่ยวชุมชนสามสิบเก้าชุมชนว่าแผนของเราจะเป็นยังไงต่อไปครับ อ่ะนี่ครับ เราวางไว้สาม step ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดูด้านขวาของเราเนาะด้านซ้ายของทุกท่านนะครับ step แรกเราทำ low carbon tourism low carbon tourism เราต้องรู้ก่อนว่า สี่ แหล่งปล่อยคาร์บอนมีอะไรบ้าง ก็จะมีการเดินทางที่พักอาหารและก็ของเสียครับสี่จุดนี้เรารู้ สี่ จุดนี้ปุ๊บเราก็จะทำการลด อันไหนไม่จำเป็นตัดทิ้ง พลาสติกตัดทิ้ง ลดลงมาเท่าที่เราลดได้ แล้วก็ทำการวัดประเมิน carbon footprint นี่คือการท่องเที่ยวแบบ low carbon เนาะซึ่งออกแบบกิจกรรมต่างๆ เราก็สามารถออกแบบได้เลยครับใน low carbon นี้ แล้วก็การท่องเที่ยวโดยชุมชนก็เป็นหัวใจอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ step ที่สองก้าวเดินต่อไปสู่สีฟ้าครับ carbon neutral tourism ตรงนี้เมื่อเราลดแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อหลังจากคำนวณ carbon footprint แล้ว เราต้องชดเชย ซึ่งพื้นฐานตอนนี้เราก็จริงๆแล้วเราทำงานร่วมกับทางอบกเนาะแต่ยังอยู่ในกรอบของทีมวิจัยอยู่ ยังเป็นการวิจัยอยู่ครับ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดจริงๆอ่ะเราอาจจะต้องรับการสนับสนุนจากหลาย ๆ องค์กรที่ทำงานด้านนี้เป็นด้านหลักนะครับเนาะเพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าการวิจัยที่เราขับเคลื่อนต่อไปอ่ะจะได้ยาวนานแค่ไหน แต่เป็นหนึ่งทีมที่เติมองค์ความรู้ให้กับเราพวกนี้ครับก็จะเป็นอบกทีมวิจัยจากทีต้าเนาะแล้วก็ได้ทุนบพขมาทำแล้วก็ที่สำคัญในการขับเคลื่อนอันนี้ก็คือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ที่เอาองค์ความรู้พวกนี้มาให้เรานู่นครับ เราไปถึง step ที่สองกันละ คือตัว carbon neutral นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยน่าสนใจ เราจะไปแตะ net zero ได้ไง เราจะไป net zero pathway ได้ยังไง ในการที่เราลดลงมาแล้วใช่ไหมครับ เราจะ <coughs> เราจะขอโทษครับ เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรมา ใช้นวัตกรรมอะไรมาเพื่อช่วยลดลงมาให้ได้ สุดท้ายเราต้องดูดกลับมาให้ได้ในพื้นที่เนาะ ปลูกต้นไม้หรือแม้กระทั่งตรึงคาร์บอนกลับลงสู่ดิน อันนี้เราต้องการการหนุนเสริมจากอีกหลายพื้นที่หลายหน่วยงาน นี่คือไทม์ไลน์ของเราครับ กระโดดกระโดดเข้าไปเนาะ ส่วนด้านขวาของทุกท่านนี่ครับ นี่คือภาพแผนผังของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรามี สามสิบเก้า ชุมชนกระจายอยู่ สิบเก้า อำเภอเนาะ เราเราจะจุดจุดให้ดูเลยครับว่าตอนนี้ทางทีมวิจัยแล้วก็ที่เราได้ลองทำดูแล้วอ่ะ จุดสีฟ้าคือจุดที่เราชุมชนเข้าใจเนาะ ผู้นำด้านท่องเที่ยวของชุมชนเข้าใจในเรื่องของการการชดเชยคาร์บอนด้วยแอปพลิเคชันนะครับ อ่าก็จะมีตำบลบ่อแก้ว ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่เรายกเคสมา ใครอยากรู้รายละเอียดของตำบลบ่อแก้วก็อยู่ทางหน้าประตูเนี่ยนะครับ เรามีเรามีบูธเนาะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็แม่กำปองก็เข้าใจเรื่องนี้ละครับอ่าบ้านไร่กองขิง ครับ บ้านม่วงคำ บ้านแม่กลางหลวงขุนแปะแม่สุนน้อย อีกอันหนึ่งที่เราตกไป อันนี้ต้องขออภัยครับ คือบ้านถ้ำเชียงดาวนั่นเป็นพื้นที่พื้นที่พัฒนาของทสจอยู่แล้วเนาะ อันนี้ต้องขอโทษด้วย แต่ก็อยู่ใน ซี บี ที เราเหมือนกันครับ ก็อันนี้เป็นภาพรวมของทั้งจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับ การที่เข้ามาในเครือข่าย ซี บี ที ได้ ไม่ใช่ว่าใครเป็นชุมชนท่องเที่ยวก็เข้าได้เลยเนาะ จะต้องเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำเรื่องท่องเที่ยว มีโครงสร้างชัดเจนแล้วก็เข้ามาอยู่ในเครือข่าย เพราะฉะนั้นเราจะขยับต่อไปได้ในภาพของการพัฒนาในเบื้องลึกด้วย concept ที่โรงเรียนอย่างที่ท่านพี่ฮูกว่าครับ โรงเรียน บ้านวัด แล้วก็นำเสนอออกมาในภาพของท่องเที่ยวชุมชน นี่นะครับ แผนของเรา อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น เราวางไว้ปี เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ ตอนนี้ปี หกสิบแปดเอ่อหกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ คนที่รู้เรื่อง low carbon tourism ในชุมชนน่ะมี สิบ ชุมชนละครับ แล้วก็เอายังไม่ถึง สิบ จะมี แปด แต่เราก็ตั้งใจไว้ว่าปีนี้จะไป สิบ ที่สามารถชดเชยได้อะเราวางไว้ ห้า ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ แต่ net zero เนี่ยยังทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้ ต้องการการสนับสนุนต่ออยู่ ซึ่งในปีหน้าเราวางไว้ครับ เราวางไว้ว่าเราจะมีโอกาสไหมที่เราจะไปขยับขึ้นไปต่อครับ ขยับขึ้นไปต่อ จนถึงปี เจ็ดสิบ เรามองว่าทุกชุมชนต้องเข้าใจเรื่อง low carbon ในภาคท่องเที่ยวนะครับ ทุกชุมชนต้องเข้าใจและชดเชยมันได้คำนวณ carbon footprint ได้ชดเชยมาให้ได้ และเราก็หวังว่าจะมี net zero เพิ่มขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลครับอยู่ที่การผลักดันสนับสนุนก็ร่วมมือทำใน concept ที่อย่างที่บอกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังย้ำว่าวัดบ้านคริสตจักร โรงเรียน และดันออกมาเรื่องท่องเที่ยว จะทำให้เกิดมูลค่า เปลี่ยนคุณค่าให้กลายเป็นมูลค่าสูงนี่เนาะนี่เป็นภาพ ถ้าจะให้เสนอสักหน่อยหนึ่งครับ ถ้ามีโอกาสจะนำเสนอภาพว่าเราจะขับเคลื่อนกันยังไงได้ อันนี้เป็นภาพกลมๆเฉยๆเนาะซึ่งเป็น Key Success ตอนนี้เราถึงขั้น set up ทีมจัดทำแผนแล้วนะครับ จัดทำแผนร่วมเนาะสีเขียวที่ mark ไว้เนี่ย อันนี้สำคัญ เราจะทำไงครับในการออกแบบกระบวนการในการสร้างความเข้าใจเพื่อการปฏิบัติจริงเนาะ อันเนี้ยคือหัวใจของการจะผลักดันขับเคลื่อนเรื่องของของ low carbon ทุกอย่างมาอยู่ที่การปฏิบัติครับ เราต้องต้องออกแบบมาให้ได้ในในทีมกลุ่มกลุ่มที่ขับเคลื่อนนี้เนาะทำยังไงที่ให้เกิดการตื่นรู้สู่การปฏิบัติจริงให้ได้ อันนี้คือเรียกว่าความท้าทายหนึ่ง อันที่สองครับคือเราต้องสร้างพื้นที่กลางครับคำว่าพื้นที่กลางนี่ไม่ใช่ Open Chat อะไรเงี้ย อันนั้นไม่เจอกัน การได้พูดคุย การได้ล้อมวง การได้ไปหาเพื่อนที่ทำเรื่องพวกนี้ แล้วก็เอามาล้อมวงแลกเปลี่ยนกันเพื่อพูดคุยนะครับเนาะ อันที่สามก็คือส่งเสริมให้รางวัลแล้วก็ธรรมดาครับ ก็ต้องตักเตือนแล้วก็ลงโทษ สุดท้ายก็คือติดตามอย่างใกล้ชิด ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นภาพกรอบที่เราทำที่เราทำในรายละเอียดต่างๆอ่ะทางท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่สามสิบเก้าชุมชนแล้วก็ยังมีความหวังที่จะร่วมขับเคลื่อนเป็นหนึ่งกำลังที่จะช่วยกันนะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของภาพของบ่อแก้วที่เรายกมาเป็นตัวอย่างอ่ะอย่างที่ได้เกริ่นไปก็เดี๋ยวเราไปคุยกันได้ในรายละเอียดต่างๆว่าเราทำยังไงนะครับ สุดท้ายครับเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า เมื่อในพื้นที่พื้นที่หนึ่งอ่ะมีคนพูดคนดังคนหนึ่งเสียงดังที่สุดแล้วก็มีคนฟังแบบนี้ ก็จะไม่ work หรือคนพูดหลายๆคนเสียงดังเหมือนกัน อันนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่อง เนาะกลายเป็นพูดอะไรไม่รู้แต่ถ้าเราพูดเสียงดังทุกคนแต่พูดเรื่องเดียวกัน จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราขอเป็นฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองหนึ่งครับแล้วก็ พร้อมพัฒนาผลักดันกันไปในภาพของประชาชนในเบื้องลึกที่สุดเนาะ หวังสุดท้ายปลายทางว่าเชียงใหม่ Low Carbon City เนี่ยก็จะประกาศเป็นเชียงใหม่ ในภาคท่องเที่ยวแบบ Low Carbon City เหมือนกัน ไปเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ผลักดันร่วมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านณโอกาสนี้ด้วยครับ